มีอะไรถาม มีเรื่องความรักหรือเปล่า คนทุกวันเนี่ยมันรักกันไม่จริงหรอก จริงไหม
ครับ
ถ้าคนรักจริงๆนะมันจะไปไหนก็ยังรักอยู่
อืม
เขาเรียกคนรัก
ครับ
คนรักเนี่ยคือมึงจะไปไหนกูก็รักมึงอยู่
ครับ
ถ้าคนเกลียดนะมึงไปไหนกูก็เกลียดมึงอยู่
อืม
จริงไหม
ครับ
อย่าไปสะสมกันระหว่างความรักกับความเกลียด
อ๋อ
รัก หรือไม่รัก ชอบหรือไม่ชอบอะไรพวกนี้
อืม แล้วมันจะมีอีกอารมณ์หนึ่งครับหลวงตาที่เขาเรียกว่าอารมณ์หวงอย่างเงี้ยครับอันนี้ของฉันอันนี้คนนี้ของฉัน
มันมาเกิดจากความรักมันเลยตุ
อ๋ออืม
ความรักมันเป็นลูกโซ่ไปเยอะเลยฮะ
ใครแตะต้องไม่ได้นะคนเนี้ย
มันก็รักก่อนนั่นแหละ
ครับ
พออยู่นานๆมันก็ติด
ติด
มันก็หลงไง
อืม
หลงรูปหลงเสียงหลงรส
ครับ
มันก็ติด ติดแล้วก็เกิด ถ้าไม่ได้ ก็เกิด
ทุกข์
ทุกข์อีก ทุกข์ มาก ก็เกิดการอาฆาต มากก็เกิดพยาบาท มากก็เกิดการ อธิษฐาน สาปแช่ง อธิษฐานอะไรเยอะแยะเลย ยาวเลย
ครับ
เกิดจากอะไร
รัก
เกิดจากความรัก
อ๋อ
ไม่เป็น
รักไม่เป็น
นี่ก็เรียกรักไม่เป็น
อ๋อ
ถ้ารักเป็นก็คือรักนะ อย่าไปปะปนกับความทุกข์
ครับ
ใช่ไหมล่ะ เราก็ถูกแล้ว ถ้าตู้น่ะ ถ้าใครเป็นฆราวาสน่ะ คนรักเขาไปใหม่ๆก็แถมเงินให้เข้าไป
ครับ
นี่เขาว่ารักแท้
รักแท้
ใช่
อืม
แถมสตังค์แถมสมบัติให้เข้าไปเลย
อืม เพราะเรารักเขาด้วยหัวใจไม่ได้รักเขาที่
ถูกต้องเลย
ตัวตนว่าเขาจะอยู่ไหนทำอะไรไปกับใครอะไรยังไง
ถูกนะ ใช่
ความรักคือความปรารถนาดีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ถู กต้องเลย
อืม
มีอะไรฉันช่วยเธอได้นะอะไรประมาณนี้
ครับ อืมเป็นห่วงเป็นใยกัน
นี่คือความรัก
อ๋อ ครับ
รักแบบโพธิสัตว์
รักแบบ
หลวงพ่อท่านนะโพธิสัตว์รักตัวเองมาก รักคนอื่นมากกว่าตัวเอง
อืม
ไปเรื่อย
ครับ
ๆจนกว่าจะตรัสรู้เป็นพุทธานั่นแหละ
หรือแม้แต่อย่างเช่นกรณีที่คนอื่นทำให้เราเจ็บช้ำใจหรือว่ามาทำร้ายเราทั้งกายและใจ เราก็ยัง
เราก็ต้องรักเขา
อืมอืม
ต้องรักให้มาก
ครับ
เพราะเขาไม่รู้
อ๋อ
ถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะทำร้ายตัวเองเขาไหมล่ะ
ครับ
เพราะมันไม่รู้ไง
อืม
นี่คือความไม่รู้
ครับ
ถ้าเราไปเกลียดใครสักคนเนี่ยแสดงว่าเราไม่รู้ละ
อืม
ไม่รู้ว่าไอ้ความทุกข์ไอ้ความเจ็บมันเป็นยังไง มันก็เจ็บอยู่งั้นเพราะมันไม่รู้
อืม
ถ้ามันรู้มันจะเจ็บไหม มันอยากไปเจ็บไหม
ครับ
มันก็ไม่ไปเองแหละ
อ๋อ คือสำคัญคือเราโต้ตอบกลับไปอย่างไรเราต่ออย่างไรกับสิ่งที่เราโดนกระทำมา
เราไม่ต่ออะไรทั้งสิ้น เราต่อบุญตัวเราเอง
อืม ครับ
เราฟังได้ใครจะพูดอะไรเราฟังได้เราดูได้ดูได้หมดแหละ
อืม
แต่เราไม่ต่อในสิ่งที่เราดู
ครับ
เรารู้
รู้
เราต่อเฉพาะสิ่งที่ดี
ครับ
ไม่ดีเราไม่ต่อ
อืม
เพราะเราต้องการ บำรุงจิตบำรุงธาตุ
ครับอืม
ถนอมธาตุถนอมจิต
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ถนอมรูปถนอมนาม
ครับ
เพราะรูปกับนามมันอยู่ด้วยกัน
มันไป อืม
มีรูปกับมีนาม ยากไหมตุ
อ๋อ ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากนะพูดถึง แล้วมันก็ไม่ง่ายนะฮะ
อืม
ถ้าเข้าใจจริงๆไม่ยาก
ครับ คือคนที่ทำได้แบบนี้คือต้องเข้าใจเรื่องของการบันทึกบุญ
ถูกฮะ
อะไรเป็นบุญ
ต้องเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดต้องเข้าใจเรื่องของกรรม
อืม ครับ
ทุกอย่างนี้ไม่พ้นแล้วพิสูจน์ได้
อืม
ทุกคนด้วย ทุกคนมีกรรมที่เขาสวดกันนะ สัตว์ทั้งหลาย <laughs> สวดทุกวัน
ครับ
ที่เขาแผ่นะแผ่ว่าไงสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นนั่นนะ อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อะไรนะ จงมีสุขมีสุขเถิดอะไรพวกนี้ พอสวดเสร็จเอ้าเคืองกันเราด่ากันอีกละ สวดไปงั้นอ่ะ <laughs> สวดเสร็จมาด่ากันต่อ เย็นๆเอาสวดใหม่ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นจริงไหมตัวอ่ะ
ครับ
นี่ไม่ได้ว่าใครเนี่ยว่าจำเป็นจริงๆนะเนี่ย
อืม อย่างเงี้ยครับหลวงตาคือ ก็สวดกันทุกวันแต่ทำไมมันถึงไม่เข้าไปข้างในหรือว่ามันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวของผู้สวดหรือผู้ปฏิบัติ
ไม่ได้พิจารณาอะไร ไม่ได้พิจารณาอารมณ์ของแต่ละวัน
อืม
ไม่พิจารณาความดีไม่ดีแต่ละวันต้องพิจารณา
ครับ
ใช่ไหม พลาดวันนี้พลาดเพราะเหตุไรเป็นเพราะเหตุไรโอ้มันต้องรู้นี่แสดงว่าความเคยชินมันยังอยู่ ใช่ไหม คนเรา อารมณ์ไม่ดีเนี่ยอารมณ์หงุดหงิดเนี่ย มันไม่ใช่ฝึกมาเป็นระยะเวลาวันสองวันมันต้องหลายปีหลายเดือนใช่ไหมบางคนหลายปีบางคนมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะ จะให้มันหายไปเลยเนี่ย มันคงไม่หาย แต่ถ้าเราฝึกทุกครั้ง มันก็ห่างทุกครั้งไง เราสวดเมตตาแผ่เมตตาไปโมทนาบุญมาสวดมนต์ไปห่างทุกครั้งนะ ทุกครั้ง ไอ้ตัวนั้นมันก็อยู่อย่างเก่า บุญมันเพิ่มขึ้น
คือตัวที่มันไม่ดีมันอยู่อย่างเก่า
ถูก
มันไม่ได้ละลายหายไปแล้ว
มันไม่หาย ตามภาษาบาลีท่านเรียกว่าอนุสัยนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนพระอรหันต์บางองค์เนี่ย อย่างว่า สารีบุตรเรื่องไงเนี่ย
ครับ
เวลาไปไหนข้ามถนน ข้ามคลองก็จะโดดปุ๊บเลย
อืม
ความเคยชินไง
ครับ
อนุสัยลึกๆอ่ะ
ที่มันอยู่ลึกๆอ๋อ
แต่มันไม่มีอะไรแล้วไง
แต่คือถ้าเราไม่เอาความดีหรือไม่เอาบุญเพิ่มกลบมันไปมันก็ยังคงขึ้นมาง่าย
โอ้โห มันต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
เขาเรียกว่าตัวต่อ
อืม
ถ้าเราจะฝึกการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะ ในชาตินี้นะ หวังว่าที่นี่นะ ถ้ำเมืองหน้าเนี่ย ถ้าทำจริงๆนะ ฟรี บริการฟรีอ่ะ
ครับ
มีลุงคนหนึ่งที่มาได้ เมื่อก่อน นั่นนะ วันนั้นเจอแก แกบอกมาอยู่นี่เดินคล่องขึ้นแกบอก
ครับ
ลุงนั่นแหละ
อ๋อ
ลุงที่เขามาจะทิ้งที่มาทิ้งกันนะ ลุงคนนั้นวันนั้นเดินสวนทางแก
ครับ
เอ้าลุงนี่เดินนะเนี่ย
อืม
เอ้าแกบอกแกเดิน แกก็เดินนะ ตอนที่ลงรถมาใหม่ๆยังไม่เห็นว่าแกเดินหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เดินนะ มา แกเดินขึ้นถ้ำ
ครับ
บางวัน
อ๋อ
บางวันแกก็ไม่เดินสักไม่นานเนี่ยเดี๋ยวแกจะเดินขึ้นละ
อืม
พอเกิดเดินมาแล้วก็อยู่ตรงบันไดแล้วก็แกมาฟังเสียงสวด
ครับ
บ่อย
โอ้ที่เรียกว่าพุทธมนต์มันสามารถปรับธาตุขันธ์ได้
ไม่ปรับได้ไงฮะเพราะจิตนำมาไง
ครับ
จิตมันควบคุมธาตุอยู่อะ
อืม
มันมีหลายคนในอดีตนะ ที่เดินไม่ค่อยไหวนะผู้หญิงเนี่ยนะไปอยู่ถ้ำไม่กี่วันนะไม่กี่เดือนนะ ก็เดินได้
อืม
ใหม่ๆต้องหิ้วปีก
ครับ
พอไปอยู่ไม่นานเดินได้เลย เดินได้คล่องเลยทำอาหารคล่องเสร็จแล้วพอคล่องก็ไปแล้วไง
กลับไปใหม่
น่าเสียดาย
อ๋อ
น่าเสียดายเพราะอะไรเพราะไม่ต่อ
ครับ อืม
ก็ไปทำงาน เหมือนเดิมอีก
ครับ อย่างนี้เหมือนเป็นบทพิสูจน์ว่าสถานที่หรือว่าพลังงานของแต่ละสถานที่นั้นมันมีส่วน
มีส่วนด้วยยิ่งคนเยอะๆเนี่ยมีพลังงานเยอะๆด้วย เราสวดพร้อมกันเยอะๆเนี่ยมันสามารถจะ พร้อมกันเยอะๆมันสามารถจะไปอธิษฐานปรับธาตุเรามาที่ธาตุเราก็ได้ด้วย
คือเอาพลังงานของที่คนสวดกันเยอะๆแล้วเราน้อมมาใส่ตัวเอง
ใช่
เพื่อปรับธาตุขันธ์
ถูก เพราะเรามี พลังงานอยู่ในนั้นด้วยนะ
อืม
เหมือนตู้น่ะ
ครับ
เล่นโทรศัพท์เครือไหนอ่ะ ดูจะเล่นอะไรมันก็ไปหมดเลยมาหากันหมดนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เอาแชร์สิแชร์ก็วูบเลยนะอย่างนั้นแหละ
ครับ
เหมือนกัน
โอ้ ครับ คำถามครับหลวงตาทำไมบริวารเนี่ยชอบทะเลาะกันหรือว่าไม่ค่อยเชื่อฟังเลยนะครับคือเวลาเราพูดอะไรบริวารหรือลูกน้องเราก็ไม่เชื่อฟังในศาสตร์หลวงปู่หรือหลวงตาเนี่ยครับมีวิธีการจัดการอย่างกับบริวารหรือลูกน้องยังไงดี
ง่ายง่ายง่ายสุดๆเลย ดูที่เราศีลอะไร เข้าใจไหม ปานาตินากาเมมุสาสุลาตัวเราเนี่ย
ครับ
ถ้ายังมีอยู่ก็ต้องสวดมนต์เป็นหลัก อธิษฐานเป็นหลักทุกวัน น้อมไปที่หลวงปู่เพราะหลวงปู่ท่านมีบริวารเยอะ
ครับ
น้อมไปที่ ภพภูมิที่บ้านที่ทำงานอะไรพวกนั้น ให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลนะ บุญมาเอาที่เรา
ครับ
ถ้ามันทำบุญด้วยนะ
อืม
บุญใหญ่คือการสวดมนต์นะ เวลาคุยทุกครั้ง ให้นึกถึง โพธิสัตว์นึกถึงจักรพรรดิให้สวด สวดแล้วก็ให้ไปตามลูกน้องทุกคน ไปทุกคนแผ่ให้โลก ตัวมันแล้วก็ญาติมัน
ครับ
แล้วก็วิญญาณที่เกี่ยวข้องกับมัน ทำได้ก็ ดีทำไม่ได้ก็ ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ
อืม หลวงตาครับเราสามารถอธิษฐานให้บริวารของเราในอดีตเนี่ยครับกลับมาช่วยเหลือเราในภพชาติปัจจุบันได้ไหมครับ
เราอธิษฐานอยู่แล้วฮะถ้าคนเข้าใจ
อืม
ถ้าเราจะทำอะไรเป็นประโยชน์
ครับ
คนที่ จะเข้าใจเราคือคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราในอดีต
ครับ
เข้าใจไหม
อ๋อ
เหมือนพระเจ้านะ ที่ท่านเทศน์และคนสำเร็จ ส่วน ญาติทั้งนั้นแหละตุ เข้าใจไหม
ครับ
เคย สร้างบุญมาร่วมกันนั่นแหละ
อืม
พอสร้างไปนานๆเข้าอีกคนก็อยากไป ไปกับ หลวงพี่สนุกดีก็ไปทุกภพทุกชาติไปไปก็ไปทำบุญกัน
ครับ
ไปทำบุญไปสวดมนต์ภาวนาไปให้ทานไปรักษาศีลไปเป็น ก็ไปด้วยกันนั่นแหละเป็นฤาษีเป็นดาบสเป็นอะไรบารมีทั้ง10นั่นแหละ
ครับ อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ท่านบอกว่ามันมีหัวหน้า
อืม
เหมือนข้าเป็นหัวหน้าน่ะ ข้าก็นำลูกศิษย์เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดเวียนว่ายตายเกิด บางคนเขาก็ละ แยกไปก็มีท่านบอก
ครับ
ไอ้คนที่ไม่แยกก็ไปไอ้คนใหม่ก็เข้ามา
อืม
เวลารวมท่านก็ พูดคำเดียวก็จบแล้ว ไม่ต้องพูดหลายคำ
เพราะมัน อ๋อ เพราะรู้จักช่วยกันมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว
ถูก เหมือนตู้น่ะ เคยอยู่ด้วยกันมาเนี่ยตู้มองหน้าตู้ก็รู้แล้วจะเอาอะไร
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เหมือนผัวเมียนะเอามองหน้ากันก็รู้แล้ว ประมาณนั้นแหละ
ครับ แล้วอย่างหลวงตาครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาจะทำงานใหญ่หรืองานสำคัญเนี่ยเขาได้ยินว่าสมบัติจักรพรรดิมันมีเหมือนขุนพลแก้วเขาอยากได้อธิษฐานเหมือนให้มีขุนพลแก้วเนี่ยได้มาช่วยงานเขาเพื่อที่ว่าจะได้สำเร็จ
ขุนพลแก้ว นางแก้วหรืออะไรแก้วแก้วเนี่ยนะ
ครับ
มันมีเฉพาะของโพธิสัตว์เขา
อืม
เข้าใจไหม
ต้องปรารถนาก่อนอธิษฐานก่อน
ใช่ ไม่ใช่เกิดจาก คนที่ไม่เคยสร้างกำลังมาเลยไม่ได้ทิ้งไว้ในโลกว่านเถอะ
มาเลย ครับ
สิ่งที่เราทิ้งไว้ในโลกเนี่ยมันไม่ยากหรอกในการที่จะรู้
ครับ
นี่คือกรรมฐานเนี่ยนะ
อืม
เพราะท่านบอกศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้อะ พิสูจน์ได้ทุกเรื่องอะ พระพุทธเจ้าสร้างบารมียังไงพระปัจเจกสร้างบารมียังไง จะไม่เกิดสร้างยังไง
ครับ
จะเวียนว่ายจะเกิดทำยังไงจะไปเป็นจาตุมจะไปเป็นดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมันดารีปรมิตจะไปเป็นพรหม ทำยังไง
อืม
มันไปได้หมดแหละ
ครับ
เวลาตายออกจากร่างเนี่ยจะไปไหนก็สามารถจะกำหนดได้ หรือไม่เกิดก็ได้
โอ้
นั่งดูอารมณ์ตัวเองสิเนี่ยนั่งดูดิ สวดมนต์ไปพิจารณาตัวเอง รู้ตัวเองอยู่ระดับไหนอะ
ครับ
มันไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกทุก
อ๋อ
เป็นไปไม่ได้ รู้โดยรูปรสกลิ่นเสียงดู โดย ตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
โดยรูปรสกลิ่นเสียงโดยอารมณ์ของตัวเองนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ คือนั่งดูเลยเอาว่าตั้งแต่เช้าตื่นนอนมาจนถึงตอนเนี้ยนั่งฟังหลวงตา เรามีกี่อารมณ์อารมณ์ไหนเยอะอารมณ์ไหนน้อย
ถูกเวลาสัมผัสทางตาหูจมูก จากรูปรสกลิ่นเสียงจากมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ อ๋อ วันนี้เผลอไปหงุดหงิดกับเรื่องอะไรมา
ถูก
แล้วทำไมต้องไปหงุดหงิดเรื่องนั้น
ถูก
ทำไมต้องไปอารมณ์เสียกับคนนี้
ถูก
แล้วก็พิจารณาต่อไปอีก
ถูก
อ๋อ
เพราะเหตุไร
ครับ
เพราะเหตุไรจึงทรงไม่ได้
อืม
เพราะเหตุใดทั้งอยู่กับ จักรพรรดิอยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับภูมิหารไม่ได้
ครับ อ๋อทำไมตอนนั้นถึงเริ่มหลวงปู่ถึงเริ่มบทสวด
ใช่
อืม
ปริมาณของบุญในอดีต ปริมาณของกรรมในอดีตทั้งดีและไม่ดีเนี่ย ปริมาณมันมากแค่ไหนคือดูที่การปฏิบัตินี่แหละ ดูที่การฝึกกรรมฐานทุกวันนี่แหละ ถ้าดูกันจริงๆอะนะ
ครับ
ไม่ใช่ดูใครนะดูตัวเองนะ
ดูตัวเอง
ตัวเองนี่แหละ
ครับ
ดูตัวเองได้ก็ดูคนอื่นได้แหละ
<chuckles>
ไม่ใช่บอกไปดูคนอื่นนะไม่ใช่ตัวเองนี่แหละกูตัวเองนี่แหละ ไม่เห็นทุกวันนี่เวลามีข่าวอะไรเนี่ยโอ้โห คนนั้นก็แทงคนนี้ก็แทงคนโน้นก็แทงไป <laughs> ดีไม่ดีกูไม่สนใจหรอก
ครับ
ถามว่ามีประโยชน์ไหม
ไม่ครับ
ไม่มี คนถามหลวงตาเรื่อยเวลามีอะไรบอกว่าไม่สนใจโอ้กู แค่เรื่องของกูกูจะแย่อยู่แล้ว กูจะไปยุ่งกับคนอื่นเขา
ครับ
<laughs> อย่าไปสนใจ
อืม เพราะทุกวันนี้มันเหมือนแต่มีเรื่องที่ทำให้เราเพิ่มความเกลียดชัง โอ้โฮทำ
ถูกนะ
ครับ
ถูก
อืม
ก็เราไปร่วมวงกับเขาล่ะ
ครับ
ใช่ไหม เหมือนสมัยมันหนุ่มเห็นรำวงที่ไหนก็จะไปร่วมกับเขานั่นแหละ เพราะมันสนุกไง
ครับ
ไม่รู้หรอกพอกลับบ้านนะก็โอ้โหเมื่อย
<chuckles>
เมื่อยไหมตุ๊
ครับ
ไม่เมื่อยเมื่อยขนาดละ
เมื่อยครับไปเต้นทั้งคืนเนี่ยครับ
ใช่ ไม่ประโยชน์อะไรอ่ะ
ครับ
เผลอๆไปหายใจเขาเอาโรคเข้าไปอีก ยุคนี้นะ ไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง เพราะนั้น พูดไปเลยตอนนี้ ถ้าคนเยอะๆนะหลวงตาไม่ไปหรอก งานวันนั้นหลวงตาไม่ไปเลย
ครับ
ไปเย็นๆมันไปหมดแล้วเอาค่อยไป
<chuckles>
เอาก็ถูกแล้ว ใช่ไหม
ครับ คำถามจาก ทางบ้านนะครับ เขาถามว่าทำไมทำอาชีพเป็นช่างเสริมสวยค่ะหลวงตามีวิบากกรรมอะไรมันถึงต้องเกิดมาเป็นช่างเสริมสวยครับ
มันก็ดีนะช่างเสริมสวยมันไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย
อืมทำให้คนสวย
ทำให้คนสวยอ่ะ
มีความสุข อืม
ทำให้คนมีความสุข
ครับ
ทำให้คนสวยอ่ะ
ครับ แล้วเขาก็ถามต่อว่าแต่ทำไมเนี่ยหลวงตามักจะมีลูกค้าเนี่ยมานั่งระบายปัญหาชีวิตร้องห่มร้องไห้ให้เขาฟังเวลาทำผมเนี่ย
มันเป็นสถานที่ที่ระบาย เรื่องราวชีวิตของมนุษย์
อ๋อ
ร้านกาแฟร้านตัดผม ร้านเสริมสวย หรือไม่ก็ <laughs> ร้านอะไรต่ออะไรที่ไปชุมนุมกันนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
มันเป็นที่ระบายความทุกข์ พอเขาระบายแล้วเนี่ย มันก็โล่งไปส่วนหนึ่ง
ครับอ๋อ
เหมือนสังเกตหลวงพ่อสมัยก่อนนะ เอ๊ะหลวงพ่อท่านทำไมรู้หมดเลยในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้ออกจากวัดนะ ไม่ได้ออกมาตั้งแต่ บวช20ไปธุดงค์มาก็ไม่ออกเลยแต่ถ้ารู้หมดแล้วลูกใครเป็นลูกใครเพราะคนไปหาท่านเอง หลวงตาลูกป่วย หลวงตา อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
<laughs> ท่านก็เลยรู้จักหมดเลยอะ จริงมั้ยล่ะตุ
ครับ อย่างนี้เหมือนว่าการที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยให้คนเขาคลายทุกข์ได้หรือระบายทุกข์เราก็ถือว่าเราได้ทำบุญ
ถูกต้อง
เป็นตัวนั้นก็เป็นบุญ
อย่างตู้นี่ในอนาคตถ้าไม่สึกก็จะ คนที่รู้จักก็จะเวลามันทุกข์เราโอ้เพื่อนกูบวชอยู่ไปหาเพื่อนดีกว่าใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
เพื่อนมาแล้วมันก็ระบายความทุกข์ ทั้งทุกข์ทั้งสุขให้เราฟังนั่นแหละ
ครับ
ระบายเสร็จแล้วมันก็ถวายสตังค์ตู้มันก็กลับไป
อ๋อ
ตัวปลิวไปเลย พอระบายแล้วเนี่ยเพราะนั้นทุกข์ก็เลยเป็นที่ระบาย
ครับ อ๋อ <chuckles>
ระบายอารมณ์ของมนุษย์ที่รู้จัก
โอ้โฮ ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ตัวดีไหมล่ะ
ดีครับ
ถ้าตุ๊เป็นคนธรรมดานะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกทำธุรกิจเนี่ยรวยว่าเถอะพอมีว่าเถอะ หรือไม่มีเลยเนี่ยเถอะ มีลูกมีหลานในการข้างหน้าเนี่ย ถ้าไม่มีมันก็จะด่าแล้ว พ่อกูไม่ได้ทำไว้นะ ตอนเป็นหนุ่มมันเสือกทำอะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้ด่าอีกไง <laughs> ถ้าพ่อแม่ทำไว้แย่งกันอีกไง
ครับ
เป็นโทษอีกอ่ะ
อืม เต็มที่ก็จะมีประโยชน์ต่อคนในครอบครัวคนรู้แค่นั้น
โธ่
อืม
วงแคบ
ครับ
จะเล่นวงแคบหรือจะเล่นวงกว้าง
โอ้
ประมาณนั้นแหละ จะเอาคิดสั้นหรือคิดยาว
คิดไกลคิดอืม
คิดเป็นหรือคิดไม่เป็นนะ
ครับ
ถ้าคิดเป็นก็คิดบ่อยๆก็แล้วกัน
<chuckles>
ถ้าคิดไม่เป็นก็อย่าคิดอะไรเลย
อืม
เอา ไม่คิดอะไรก็เลยก็ไม่คิดไง
ครับ อา
คนที่ไม่คิดอะไรเลยได้จริงๆก็คือฤาษี ฤาษีไม่คิดหรอก หลับตา
ครับ
นิ่งสนิทคิดอะไรไม่ได้
มีหลวงตาครับมีคนถามว่าอย่างหลวงตาจะสร้างดงฤาษีหลายๆที่นะครับ คือการที่จะเป็นฤาษีจริงๆหรือว่าสิ่งที่ฤาษีควรจะมีอย่างเงี้ยครับหลวงตา
ฤาษีที่ควรจะมีเนี่ย
ครับ
ฤาษีจริงๆเนี่ยคือฤาษีเป็น ผู้ที่วิเวก ผู้ที่มีความสงบ
ครับ
ไม่ใช่ฤาษีไปหาเรื่อง ฤาษีจะไม่หาเรื่อง ฤาษีจริงๆคือสงบ
ครับ
จะไม่วุ่นวายกับใคร
อืม
ทำแล้วนะอันนี้จริงๆเลยฤาษีดงฤาษีจริงๆเลยควบคุมด้วยหลวงตาเลยเนี่ย
โอ้โห
ลำพูน
ครับ
กำลังไถที่อยู่ ตอนนี้
ครับ
ที่เยอะด้วยนะ
อ๋อ
กำลังทำที่ก็จะ ทำเป็น ที่นั่น ไม่มีเนื้อสัตว์นะ
ไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่มี มีผักมีผลไม้อย่างดีก็มีแค่
ครับ
ไข่นั่นเอง
อ๋อ
ในอนาคตนะพูดถึง ไม่กี่เดือนนี้แหละ เริ่มทำศาลาเริ่มทำส้วมเริ่มทำกุฏิดินกุฏิ
ครับ
พวกไฟเบอร์พวกอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็ทำร่องน้ำทำการปลูก
ครับ
พืช
อืม
สารพัด การดำรงชีวิตในอนาคตก็
อยู่ง่ายกินง่าย
ไม่ต้องข้างนอกไม่ต้องเกี่ยวละ
พึ่ง ไม่ต้องพึ่งพาข้างนอกมากครับ
ไม่เลยฮะ ไม่เลยฮะ
อืม
กล้วย มะละกอพวกเนี้ย
ครับ
หมุนเวียนพยายามหมุนเวียนให้มันได้ทั้งปีดูคนเท่าไหร่
อ่า
หรือสีไปอยู่เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ห้ามคุยกันด้วย
อืม
ถึงเวลาก็สวดมนต์ไม่คุย
ครับ
คือไม่มีเรื่องอ่ะ
อืม
ถ้ามีเรื่องก็เชิญออกไป
ครับ
อ้าวก็ถูกว่า
อืม
เชิญไป
ก็คืออันนี้จะเป็นแบบต้นแบบเลย
แบบเลย คิดเองทำเอง
ครับ
ไอ้ที่คิดได้คือเขาถวายที่มา
อืม
ไม่ได้ไปซื้อเองนะ
ครับ
ที่เขาถวายมา
อืม
ก็เลยทำ ถ้าเขาถวายก็ต้องทำเป็นรูปลักษณ์ให้เขาเห็นไง
ครับ
ว่าทำเพื่อประโยชน์คนแถวนั้น
อืม
ไม่ได้ทำให้ใครนะ แถวนี้ก็ทำประโยชน์ให้คนแถวนี้แหละ
ครับ
เพราะมันก็ไม่ใช่ของใครหรอกเป็นของใครไหม
ไม่ครับ
มันเป็นสร้างหลวงปู่สร้างนี่ขึ้นไปแล้ว มันก็เป็นอยู่ที่อนาคตนะ ใครจะมาอะไรก็ปล่อยไม่จะไปยุ่ง ใช่ไหม
ครับ
อาศัย ดำรงชีวิตอยู่แถบเนี้ย
อืม
ทุกคนต้องกินนะ
ครับ
ถ้ามีกินมันไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม ในประเทศไทยเนี่ยถามว่าถ้าปิดประเทศเนี่ยมีกินไหม
มีครับ
ถ้าหลวงตาไปใหญ่หลวงตาปิดจริงๆนะฮะ
อ๋อ
ปิดจริงๆเลย
ครับ
ปิดแบบ ทุกคนต้องมีกินเนี่ยลองดูที่มันจะทำได้ไหม ไม่ต้องเอาอะไรเข้ามาเลยกินนี่แหละ ทุกคนมีกินอ่ะมันจะมีโจรไหมเอา
ครับ
ไม่มีอ่ะ <laughs> มันมีกินอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่อยากกินอะไรล่ะ
ครับ
เอา ในน้ำมีหมาในน้ำมีข้าวในเมืองไทยอ่ะ
อืม ต้นไม้เกาะกลางถนนก็ปลูกที่กินได้ทั้งหมด
เดินไปที่ไหนกินได้หมดเลยอ่ะ
จอดรถก็เด็ดกินได้เลย
ทิ้งหมดเลยที่มันเปิดที่มันปลูกแบบสีเหลืองสีแดงไม่ได้เรื่องในราวเนี่ย ยกเว้นที่มันเป็นยาแค่นั้นนะ
ครับ โอ้
ยาเนี่ยปลูกให้เยอะๆยากับอาหารนะ
อืม ครับ อืมอืม
จริงไหมนี่ก็จะให้ตัดแล้วแถวเนี้ย ต้น เป็นยาเหรออ๋อเป็นยานะอย่าไปตัด
<laughs>
ยาไส้
เป็นร่มเงา เพิ่มออกซิเจน อ๋อได้เวลาพอดีครับ